อ่ะถ่ายแล้วเนี่ย
เฮ้ย ถ่ายแล้วเหรอ
เออ
เสียงไมค์บ้านรัฐยังเข้าอยู่เลยนะเว้ย
ช่างแม่งเหอะ
อ่ะมึงแดกยาก่อน
ยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะขอเก็บก่อน
ดูครับคน แดกยาครับคนแดกยา
อ่ะให้ให้ให้พูดเปิดรายการเลยอ่ะ
เฮ้ยกลัว
เออ
จะดีเหรอวะ
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
มึงอ่ะ
เฮ้ยเขาเขาถ่ายกันแล้วนะตอนนี้ผู้เปิดรายการละไอ้เหี้ยเอาไงดี
สวัสดีครับ
พูดดิ แค่นี้เหรอ
เฮ้ยมัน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 เปิดแล้วอะ
เหรอเปิดแล้วเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่กับเกม Ragnarok สอง เซิร์ฟ ซี นะครับ
ครับ Second Legend ครับเป็น ภาคสองแล้ว
อ่า
ที่จริงเราเล่นมาสักพักแล้วล่ะที่จริงเล่นอยู่อะไรวะเซิร์ฟ
เออ
เซิร์ฟที่เราเล่นเซิร์ฟแรกนี่เซิร์ฟอะไรนะชื่ออะไรวะ
เอ่อ อะไรวะ ไอ อะไรวะ ไอเฮอจาหรืออะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
เออ
เออแล้วพอดีมันมีปัญหาคือแรกๆมันเปิดมาแม่ง lag ชิบหายเลยคนเล่นเยอะจัด lag สัสๆเลย skill ก็ดีเลยเหี้ยเลยแม่งเลยต้อง ทำใจครับแล้วย้าย
พวกผมก็เลยย้ายเซิร์ฟกันมาครับ
ย้ายมาเซิร์ฟนี้ครับมาเซิร์ฟอะไรวะเนี่ยเฟย่า
เฟรย่า
เออฮะ
เออ
แล้วพวกคุณอยู่ไหนกัน
แต่คนก็
เซิร์ฟนี้ก็
แล้วเนี่ย
แต่มันก็มี delay บ้างอะช่วงดึกๆเพราะว่าช่วงดึกๆนู่นก็
ออกจะลื่นกว่า
เขาพวกต่างประเทศเขาก็เล่นกันแต่ส่วนใหญ่ที่เดินมาเดินมานี่แม่งก็คนไทยเยอะเหมือนกันนะ
เขาเล่นเยอะ
<laughs> ไม่เจอแต่คนไทย
เออเจอประกาศกิวรับคนไทยเข้ากิวซิปมา
เฮ้ยมึงไปส่งมึงไปส่ง quest ที่นู่นก่อนไทย
ฮะ
มาเป็นภาษาคาราโอเกะเลย
ว่าปะปะมันมีมันมี quest ให้ตีอะไม่ใช่เหรอวะ
มึงต้องไปส่ง quest ที่นู่นก่อน
เอ้ยแล้วกูมาตีตัวนี้ทำไมเนี่ย
มัน
อ้าว
มันต้องแดกหญ้าก่อนเนี่ย
ไม่ใช่
มีมีมี quest ตีตัวเนี้ยแต่มึงต้องกินหญ้าก่อนแล้วก็ไปส่ง
เห็นปะ
โอ้
quest แล้ว
ไม่ขึ้นเลย
กินหญ้า
ถึงจะตี
เห็นไหมต้องไปส่ง
เลยเหรอ
quest ก่อน
กินสมุนไพรก็ได้นะ
ยังกินหญ้า หญ้าก็มาเขียนว่า grass
แดกยา
มันแปลว่าหญ้าครับ
เออครับ
เนี่ยไอตัว
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
พูดอะไรผิดอ่ะ
ไอตัวหัวแดงนี่
แม่งตีกูไอ้สัตว์พวกตัวหัวแดงแม่งก้าวร้าวอะ
ไอตัวหัวแดงนี่มันเป็นจำพวกดุครับ มันเห็นใครแม่งมันล่อหมดเลยครับ
อ่ะตีไป
รอเลยอะ
เออล่อล่อเลยครับ
เฮ้ยของไม่ drop
โอ้ไม่ drop ว่ะ
มึงตีกันไปกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้โหแม่ง
ยืนมอง ไม่รู้
ไม่
กูตี
ครับถาม
หายตัวครับ
ไปแปดตัว
นู้น
แล้วตีติดคีอืม
เนี่ย
ไม่คีเหี้ย
อามุดดิน
อืมสายโจรก็จะดีตรงคีนี่แหละครับ
มันต้อง บางคนเล่นใหม่ๆนี่ผมเห็น ใช้ step ไอ้อะไรอะ ไอ้ท่าเนี้ย หมุนหมุนตีกันเอาตีกันเอาอะไรฮะ
เออนั่นดิ
แม่ง มันจะไม่แรงครับไม่ใช่อะไรมันต้อง
มันมันต้องเก็บ combo ก่อน
ใช้คู่เก็บ combo สักห้า combo แล้วมันจะแรง
อือ ว่าตอนนี้ผมกำลังโดนตีหรือเปล่า
ว่าไปนั่นไอ้เหี้ยไปสอนเขากูก็เล่นขี้กากอยู่เลยนะ
ว่าว่าเราต้องอธิบายมากกว่านั้นไม่ใช่ไม่ใช่มาพูดว่าเก็บ combo อะไรเงี้ย
ทำไมตัวซับอยู่ข้างหลังแม่งโดนตีบ่อยจังวะ
ก็สังเกตได้จากตรงหลอดเนี่ยแดงๆเนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่เราใช้
อืม
skill แต่บางทีใช้แม่งก็ไม่ขึ้นเอาออกอาการ lag อีกแล้ว ไอ้เหี้ยดีเลยกด skill ไม่ติด
โอ้ยเหี้ยเชดเด้
กด skill ไม่ติดไอ้ชิโต้
มันล่อมันล่อผมแล้วครับผมด้วยครับ
ไอ้เชโต้ อะไรใครพิมพ์อะไรตุ้งติ้งตุ้งติ้งมาปะวะ เอ้าไม่แกไอ้เหี้ย
ไม่รู้ครับ
หาเก็บอาแฟงมา
เกิดเรื่อยๆตรงเนี้ยจะย้ายจุดจะย้ายจุดตีไหมหรือจะอยู่ตรงนี้กัน
เอ้ยขอเก็บตัวนี้ครบก่อนดีกูเพิ่งเก็บได้สามอันอยู่เลยเนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละครับเอาจนเต็มเลยเฮ้ยกู
อุ้ยดีเลยแล้ว
ถ่ายครับ
คนละวิ่ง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 
ผมครบแล้วครับผมครบแล้ว
เฮ้ย
ก็รอทายครบก่อนครับ
อีกห้าอัน ตรงนี้มันสปาวเรื่อย
กู กูว่าถ่ายเป็นช่วงๆดีเปล่าวะ
ๆก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
หรือว่าจะถ่ายยาวเลย
แล้วค่อยตัดเอาก็ได้
ถ่ายไปด้วย
เพราะว่าให้มันรอให้เขา
อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เห็นเราเก็บครบมันนาน เก็บครบแล้วก็ ตีแล้วก็ตัดไปเกมเก็บครบเลยก็ได้
ตัดไปเออ
เนี่ยกูต้องกูต้องตีตัวเนี้ย มามาตีเรื่อยๆเลยเดี๋ยวกูแทงให้
คนยิงฮือโดนตีอีกแล้ว
อีกสองอันอีกสองอัน อืม
เกมนี้นี่
โนชา
เฮ้ย
ไปคนเดียวนี่ไม่ไหวจริงๆนะครับมันต้อง
แรกแรกๆนะก็ก็พอไหวอยู่พอจะตีบอสค่อยไปหาตีตี้กับเขาแต่หลังๆนี่ทำ
ไปกับเพื่อน
quest คนเดียวเป็นอะไรที่ทรหดมากเอากูดีเลยแก กดไม่ได้กด skill ไม่ได้
รู้สึกว่า <laughs>
เกมนี้กูอยากให้เขาแก้อย่างหนึ่งจังเลยนะแม่งเวลา
เนี่ยครับ มอนตัวหนึ่งนี่ไม่ถึกถึกสัสๆเลยครับ
เวลา delay แม่ง กูตีมันไม่ได้แล้วมอนเดินตีกูได้
ตีคนเดียวนี่ไม่ไหวแน่นอนครับ
เหี้ย ความจังไรครับ
เออ
เวลาคนค้างๆอยู่เนี่ยมอนแม่งจะตีเอาตีเอาเลยแม่งแยบฟรีเลยอะมอนนะ แต่กูทำเหี้ยอะไรแม่งไม่ได้เลย
เอ้ยครบยัง
จะหมด
เอ่อ อีกอันนึงเปล่าวะเอ้ยครบแล้วครบแล้ว ใช้ charger token อีกอะ
เจ็ดนะนะ
ตีที่ตัวไหนวะเนี่ย charger token
ว่าตีไปตีตัวตุ่นให้ครบก่อนดีกว่าไหม
เออตัวตุนก่อนเถอะ
เอาให้เสร็จเป็นทุกเมตรไปเลยสตอ
นี่บอก
ตรง
เมอ
Stormer ใช่ไหม
ไหนครับ
ร์ตัวนู่นสตอ
ตัวไหน
ปาแม่งเลยไหมอ่ะอืม
เมอร์ สตอเมอร์ตัวตัวไม่ใส่หน้ากากอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยแล้วมึงเอาตัวอะไรมาเนี่ย
อ๋อมันใส่แว่นนี่หว่านะ
ดูดีๆก็บอกว่ามันไม่ได้ใส่หน้ากาก
ไม่ต้องดูหน้ากากดูชื่อเอาเถอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวกูไม่ตีอ่ะ
แน่ได้หนึ่งอันแล้ว
เช็ด
จากสิบสองอันดูถ้าจะอีกนานเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โลโลแล้วโลแล้วโลแล้ว
เอาชิบหายเนี่ย delay กูตีมันไม่ได้มันมันเย็บกูเอาเลยแหละโอ้มันเย็บ โอ้ uppercut อือ ยืนนิ่งเลยกูไอ้ตัด ทำอะไรไม่ได้
เนี่ยกู กูได้กระดาษอ่ะได้กระดาษมาเจ็ดอันอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ากูไม่ได้เปิด
อืม
quest วะ
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูเก็บไม่ได้
โอเคครับ
กู delay
ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิด quest ครับ
delay ครับเก็บไม่ได้ อืม กูว่าศพหายก่อนพอดีจริงๆ
ตายไม่เหล
เอาได้แล้วเว้ย
เรียกตัวใหม่มาเลยดีกว่า
นี่โอ้โห นี่เดี๋ยวต้องโชว์หน้าตาครับตัวละครอือหือนักเลงสัตว์อะ
จับเอาปิด
หน้าแม่งโคตรเก่าอะ ชอบตัวเนี้ย อันนี้จริงแล้วผมมีไนท์อีกตัวนะจะเล่นสาย
เหรอครับ
เออเออเออถูกละ
เออใส่วิทย์
สายดาบโล่แต่ว่า ไหนๆก็มีไนท์โปรโวกอะไรให้อยู่แล้ว
อ่า แล้วผมก็ เล่นดาบใหญ่
ก็เลยเอาตัวนี้มาดีกว่าเลยไม่อยากเล่น
รู้สึกว่า เกมนี้เวลานั่งบนพื้นพื้นพื้นที่อย่าง
กี่โมง
ตูดจะ
เออ
แล้วเนี่ย
จมดิน
ตัวเราตัวเราไม่เอียงตามเว้ยแต่กูแม่งเท่อยู่แล้ว โอ้พวกมึงนั่งท่า
เออ
เดี๋ยวจะ
ผมนั่ง
ชาวบ้าน
ตอนนี้
ขัดสมาธิครับ
มากอะมึงดูกูนี่
โย
<laughs> นั่ง
ก็ก็ก็ผมเป็นพระเอกอะครับผม
นั่งอย่างนี้เมื่อยขามากไอ้เหี้ย
นั่งเท้าพื้นฐาน
<laughs> ไม่ยอมนั่งพื้น
อุ๊ยไฟลุกเลย
กลัวกลัวเลอะไอ้เหี้ย
โดนฟันไฟลุก
มันเปื้อนอ๋อ
โอเคกูครบแล้วอะครับ
มึงกูยังไม่ครบอะมึงเรียกมาอีกตัวดิไอ้เหี้ย
เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ
โอสปิริตออฟ
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบเกือบเกือบ
รูนเกต
เบ้งเลย
แม่กูเกือบเรียกมาผิดตัวแล้วนะครับเนี่ย
กลับใส่ชุดเดิมดีกว่า ใส่หมวกด้วย
ไอ้เหี้ยอีดอก
ไม่บอกว่าเรียกมาอีกสองตัว
จังไร
อ้าวเหลืออีกตัวเดียว
ว่าเรียกมาอีกตัวเดียวทำไมเนี่ย
แหมเมื่อกี้ไม่ได้เก็บ
เอ้า
นี่ artisan ครับเป็นพวกที่แบบต้องเก็บผ้าไหมแท้กับหนังมาจาก monster เพื่อทำชุดเกราะเบา
ฮะ
ทำชุดให้กูมั่งดิ
อืมจัดไปเลยน้องทำไม่ได้สักชุดเลยน้อง <laughs> กูเอามาใส่เท่ๆอะชุดเนี้ยไอ้เหี้ย drop ไหม drop ไหม drop ไหมเอาได้ไก่เอ้าได้ไก่มาแดกอืมมันมันสุดท้ายมัน drop ยาก drop เย็นกันนะ
<laughs>
ไอ้ RO สองอะไรที่เป็นกิจกรรมของเขานี่ผมไม่รู้อะต้องเอาไปแลกอะไรยังไงอะก็เลยไม่เก็บแม่งเลย
อ่ะเรียกเรียกต่อครับเรียกต่อ
โก
โอ้
จิบทองนี่แม่งขนหน้าแข้งร่วงแน่นอนนะครับ
ยังไม่ drop อีกอ่ะมึงไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
โกสิสิบเซนนี้ ต้องโชว์ครับไม่ได้หรอกเราต้องโชว์ว่าเรามีแล้ว ต้องโชว์ว่าเรามีแล้วส่วนอีกสองคนที่อยู่ในตี้มันยังไม่มี
เออครบแล้วทีโอ้อะไรวะ
ต้องโชว์ครับ เดิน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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเวลสิบเจ็ดนะมันแอบไปเล่นคนเดียวตลอดเลย
เอาแฟงเฮมเมดไอ้เหี้ยต้องไปตีอีกอะไอตัวสีอะไรวะสีน้ำตาลปะ
แอบ แอบไปแล้วครับผมชวนพวกคุณเล่นไม่เล่นกับผมเองอ่ะ
ตัวสีน้ำตาลนะหรือเปล่าวะ
ไม่โกงผม
โอ้ยเดี๋ยวกัน
เอาโดนแดกโดนแดก
เอ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
โดนแดก
ไปตีตัวนู้นทำไม
เรียกหัวแดงมา
วิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่นวิ่งวิ่งไปไกลเลยมึงอะ
อย่าเพิ่งด่ากูเลยใจเย็นตั้งแม่งปล่อยให้มันตีกูไปเหมาะตูดกูมอนสวยดีเอลดีลีลาเด็ด
นัดน้อยร้อยลีลา
อืม
นัดใหญ่ใช้ไม่เป็น
ใช้อะไรอ่ะ
เออ
ความเล็กห้อยตรงเตง
<laughs>
<coughs>
นัดน้อยคอยรัก
พอกันฮะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยสัตว์
พอเถอะ
มันมาแล้ว
มึงเอามาทำไมอะโอ้ตีกูด้วยเนี่ย
กูไม่ได้เอา
เอาแสดงว่ากูเอามาใช่ไหมเนี่ย
กูไม่แค่จะวิ่งไปตีอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหโดนล่อเลย
<laughs>
เออครบละกูชิงแล้วเด้อ
ตัว โอเคครบแล้วครับไปดีกว่า
วิ่งเอ้ยไม่ต้องตีหรอก
อ่า
นี่ไง
เมื่อตีเห็ดจะไม่ก่อนกันเลย
กูอยากจะเล่นไหมครับเอ้าค้าง
อยากจะเล่นครับ
<laughs> กูอยากจะเล่นไหมครับ
ขอเห็ด
เอ้าเอาแค่ตีเฉยไม่ต้องเก็บแม่งเลยงงเลย
ตีเฉยไม่ได้ดรอปเลย
อ๋อ
เอ๊ะมันรู้สึกมันจะมี quest ให้ล่าบอสอีกใช่ไหมใช่เหรอ
เออ
นี่ดิแต่บอสอยู่นู่นบอสอยู่นู่น
ก็ใช่ไงนี่ไง มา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 ป้อน
บอสที่บอสที่ตีมันไม่ตีบอสตัวนี้มันต้องไปส่ง
เอ้เจมเจม
quest ก่อนว่าบอสหมูมันต้องไปส่งบอส tower ก่อน
เออใช่ขอขอซ้อนไหม
ดูไปดิ
มึงลงให้กูขี่ได้ปะล่ะ
นี่ไง
อ่ะกูลงก็ได้
มันต้องตีบอสตัวนี้ครับ
<laughs> กูล้อเล่น
อีเหยินเนี่ย
เยินนะ
อองก้อยเยา
หมกอ้าวนี่ไปสิบห้าครับยังไงอะ
อู้ตัวเหี้ย เวลอัพเฉยเลย
เอามี quest
เอ็ดมอน
complete นี่เรื่องของสายโจรครับ complete อะ
กูเปิดแล้วไอ้เหี้ย
เปิดที่อะไร
เปิดเปิด เปิดแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมหน้าตามแปลกๆวะเดี๋ยวเราขอซูมหน้าดูก่อน
เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยมึงจะลากไปไหนเนี่ย
ขอโอกาสผม
ไอไอมอนที่เป็นคนมากแม่งใส่หน้ากากทุกตัวมันแทบจะแทบจะไม่มีตัวไหนเลยที่มันเผยหน้าตาที่แท้จริง
มันใส่หน้ากากนะก็รู้ว่ามันเพ้นหน้าเนี่ย
มันมันมันน่าดีเกินไปครับต้องใส่หน้ากาก
เอ้ากูยืนยืนอื่นอีกแล้วใส่ skill ไม่ติดเอา
พอกูเห็นมึงกูเห็นมึงแค่ข้างไปนู่นเลยไหม
โอ้ยกูก็เห็นเหมือนกันเนี่ย
อะไรอะ โอ้โหแม่งกูโหดขนาดนั้นเชียว
เออไปต่อ ไปตรง
โอ้ของ
เก็บด้วยฟาร์ม
นี้ต่อไอ้เหี้ย
กูเฮียจะเต็มแล้วเนี่ย
เอ้ยหรือว่าไม่ต้องเก็บวะ
เฮ้ยต้องเก็บของด้วยเหรอ
รู้สึกว่าต้องเก็บด้วยนะหรือเปล่าวะ
อะไรไม่
ไม่เก็บไม่เก็บ
ไม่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 ต้องเก็บครับ
ไม่ได้เก็บนี่หว่า
ไม่ต้องเก็บครับไม่ต้องเก็บ
เอ้ามันมี quest ขึ้นอีกแล้วอะตรงที่โฮไอ Home Watcher จะกลับไปรับไหม
ก็ก็ไปดิ
เอ้าก็มึงวิ่งขึ้นไปข้างบนกันแล้วครับ
แล้วแต่ รู้สึกว่า quest ตัวนั้นมันจะให้ตีปิโกปิโกไปข้างบน
โอเคโอเค
อืม
แย่
ไปนี่ไงนี่มีคำว่า TH ครับคนไทยเนี่ยคนไทย
แม่งเอ้ยพอสู้เสร็จปุ๊บแม่งไอ้เหี้ยนี่มาเลยมึงได้ยินได้ไงวะ
เฮ้ย challenge กูรับหมดอะ
อืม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 
อืมกูรับหมดเลย
เฮ้ยทำไมอาชีพนั้นมันวิ่งไวอย่างวะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามันแดกยา speed อะ
อืม
เออกูกูก็เพิ่งนึกได้เหมือนกัน
ขายของมัน โอ้
แล้วก็หมด <laughs> อยู่แค่สิบวิ
หมด
บัฟอีกได้ป่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเว้ย
บัฟเรื่อย
มัน กูดาวสี่นาทีครับ
ต้องการเสบียงอะเนี่ย
ๆก็ยังเยอะอยู่นี่หว่า เอาไปอีกห้าอันไป
หาเรื่องไปทั่ว
ครับเมื่อกี้
นี่ไม่จำเป็นครับขาย
มึงมึงก็อย่าลืมไปเรียน skill กับคนในเมืองแล้วมึงจะได้ทำอาหารได้มากกว่านี้
นี่อะไรวะเนี่ยบวก status ของ
เวลสิบเจ็ดแล้วแม่งยังไม่ได้ซื้อปิโกปิโกเลยครับ
โอ้โหไปไปไป
ตอนนั้นอะ
กลับกลับ ต้องโชว์เมฟที
ไปโชว์ไปโชว์เขา
จีมาตรงนู้นเลย
ยังไงยังไงยังไง
เอามึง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 ยังไงอ่ะ
ยังไงยังไง <laughs> โอ้แค่นี้ก็ต้องโชว์เนี่ย
<laughs>
เออยังไงเฮียยังไง
เอ อชูชูมือ ขออะไรสาระอะไรเงี้ย
ยังไง
เออมาถึงเมืองพอนเทล่านะครับ แหล่งขาย
เออเราเราจะบอกนะครับว่าซื้อปิโกปิโกตรงไหนครับ
ขายเป็ด
อย่างแรกครับมาที่ตรงนี้ครับแล้วก็บินไปเลยครับ
มันอยู่มันอยู่ที่ประตูทางเหนือครับนี่มันจะมีคนที่ชื่ออะไรวะเนี่ยเออ ไม่รู้อะเดี๋ยวกูพาไปดู <laughs> เหี้ยเสียเรายี่สิบรูปีเลยนะบินข้ามเมืองขากลับเดี๋ยวเราค่อย
สารพัด
free running กลับก็ได้เนี่ย
นี่ครับนี่ครับมานี่ครับมานี่ดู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 ครับดูครับดูครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ประตูทางเหนือแล้วนะครับมานี่มาหาคนที่ชื่อ
ดูครับดูครับ
อ่ะชื่ออะไรวะเนี่ย ทักทักษิ ทักษิณ
ทักทักษิณหรือเปล่าครับ
อะไรคือ perform low profile attack
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ ราคา สิบสิบโอ้โหสิบ จี เรียกสิบ จี แค่นี้มันเรียกมันเป็นเซนีนะเนี่ยแม่งเลย
เป็นเป็นเหี้ยอะไรที่แพงมากเลยครับ
ทองนี่เป็นหน่วยเซนีนะครับ
ว่าแล้วช่วงนี้หนีออกจากประเทศไทยไปขายสัตว์อยู่ต่างประเทศนี่เอง
<laughs> สายขายสัตว์อยู่กลางเราประเทศไข่นกเลยนะไอ้สัตว์บ้าแล้วเราผมซื้อมาตั้งตัวหนึ่ง
แล้วเรามาบอกวิธีการเสก summon เลยครับบอกมาเลยครับ
ครับมาถึงเราก็กดตัวเฮียอะไรวะ <laughs> ตัวไหนวะกดมั่วแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กดกดเออกดไอครับกดไอกดไอ
โอ้กดไอ
โอ้นี่ไงกดไอครับกดไอโอ้โห
<laughs> โชว์โง่อีกไอ้เหี้ย นี่มันมีสัตว์ให้ขี่ตั้งหลายแบบนี่มี <laughs> ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวแรกอะสิงโตที่
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไป
มันเป็นรูปปั้นที่สิงคโปร์ป่ะ
ไปไปดูที่ห้องที่สองครับ
เมอร์ไลออนเออรูปปั้นสิงโตเออที่สิงคโปร์ถูกแล้ว
เฮ้ยมีนกสูบไปด้วย
มันเป็น mermaid
ดูที่ช่องที่สองครับ
เหี้ยเท่ว่ะ
ช่องที่สอง
นี่โนโบปิ โก้
mermaid lion เป็น Merlion
ไอพวกเสือพวกนี้นี่เห็นมันแบบพวกที่มีขี่กันที่เขาเติมเอาใช่ไหมเติมซื้อ
เออมัน
เติมครับ
อุ้ยแกมปิโก้แม่งเท่ว่ะเหี้ยในแล็กหนึ่งก็มีนะเนี่ย
เป็นของแท้ครับ ซึ่งซึ่งมัน ไร้สาระครับ มันมันไม่เฟี้ยวอะครับ เวลสิบห้ามันก็ได้แล้วอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่อะไรไม่มีปัญญาซื้อขี่อย่างเขาอะ
ได้ตัวนี้แล้วอะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ไม่มีปัญญาซื้อเขานั่นแหละเรื่อง
เออ
อ่าผมกดใช้แล้วนะตอนนี้ผมกดใช้แล้วแล้วก็ล่ามไว้ที่
ของเรื่อง
โชว์ครับโชว์โชว์ครับ
ช่องก็ได้หรือหรือกดคลิกขวาที่รูปมันไปเลยก็ได้ชึบ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
ซัมมอน
นี่
นี่
โอ้โห
รอสัตว์
ยัง
สมุน
ไปเถอะ
ไงครับ
free running กลับไปเหี้ยขี้เกียจ
ยังไงครับ
ขี่ขี้เกียจขี่ไม้กวาดละ
กูขี่ไม่กวาดแม่ง
อืมอืมโดดข้าม
ง่ายกว่า <laughs> บินบินจับเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูอยากจะโชว์เทพไงวิ่งลัดเมืองโอ้โหมันมันดี
อ๋อ โชว์เหนือ
โชว์เหนือครับเอาสัตว์ออกอะเอาออกเอาออกนี่ยังไงวะฮะ
อ่า free running ครับ free running ลงลงตรงนี้เลยครับ
รูท เจ้าหญิงอ่า
ลัดบ้านเขาเฮีย
ยังไงครับ ตรงนี้ต่อ
มันต้องมันต้องมียาวไว้นะมันกระโดดไปถึงข้างบนเลยตอนเฮ้ย
เอ้ยเหี้ย โอ้ไม่งพลาดไอ้เหี้ยครับ
โชว์แป๊ก โชว์โชว์เอาไม้เฮียมันแป๊กไปแล้วขี่ปิโกปิโก้ไว้แหละเอ้ยอืดจ้าเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไร้สาระ
กูว่ากลับกลับเซาเพนใช่ปะ
อืม
<laughs> บ้าบออะไรเหี้ยอ่ะนัดอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โห
ก็ใกล้ๆว้าวแลอยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยววิ่งไปหา
ไปกันก่อนเลย
ลืมเลยว่ามีนกไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งตีนเปล่าอยู่นั่นแหละเฮ้ย
จะหาของ เออเฮ้ยโหลงน้ำเว้ย
ปุ๋ม นกว่ายน้ำไม่เป็นนี่จะหายเลยทำไมคุณไปข้ามสะพานเลย
ไม่จะลงนี้
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้สุดยอด
ย่องครับย่องมาข้างหลังมาครับ
ต้องหาพ่อเหรอบวกเลย
อืม
ตีเหล็กเลย
มีปาร์ตี้อ่ะโห
เอา
เกมนี้ครับระบบสุดยอดต้องปะเอากูไม่ใช่หัวหน้าปาร์ตี้ที่บ่ายมึงใจเย็นดิให้เขาตีด้วยเฮียชวนเขาตีนะ
มาแล้ว
เราคนดีต้องช่วยเขาทำ quest ต้องบอกว่าเกมนี้นี่มันอาหารไอ้พวกของปั๊มนี่มันมีอยู่หลายแบบนะ เนาะ
ยังไงอ่ะ
มีปั๊มเชลปั๊มปตท
ไงอ่ะ
มันต้องนั่งกินนะเป็นพวกอาหารนะแล้วมันจะเพิ่มต่อเนื่องอย่างที่เห็นครับบวกสิบสองบวกสิบสองบวกสิบแปด
แล้วมันจะเพิ่มแบบโคตรเยอะเลยครับอาหารนะมันจะเพิ่มเยอะ
ใช่ครับ
แต่มันแต่มันต้องนั่งกินแต่ยามันปั๊มได้ทันทีครับสู้อยู่ก็
มาก ไม่เหมือนยา เออ ตอน
ทำได้
ตีตัวไหนวะ
ตัวเอา
ตัวที่มันไม่มีหงอนใช่ป่ะ
ตัวที่มันไม่มีหนอนนะ
ตัวนี้ใช่ป่ะ อู้
ไม่ใช่แกลนปิโก้อะเออ
อ๋อไอตัวนั้นน่ะเหรอ
เอาแกนนะ
ไม่เป็นไรเฮียไม่ต้องสนใจมันจะขว้างทำไมเนี่ยในเมื่อก็ไม่มีตัวหัวแดงสักตัว
มีนิมเบิลหัวแดงตัวเดียว
มีดิมีตัวหนึ่งนี่หว่า
ยืนใส่หมวกกันน็อกอยู่นั่นน่ะ
อะไรคือปีโกปิโก้วะมันเหมือนปีโป้เปล่า
เหมือนโจโกโบแลเลซิ่งอ่ะ
คนละเรื่องแล้วครับ
ขี่นก
อ๋อ
เอาให้กูสักทีดิ
อ้าวไม่พอใจอ่ะครับ
อืม
ยี่สิบอันโอ้โห กาก แต่ก็เอา อ่าเสร็จแล้วเอาไปดิส่งเฟซแล้ว
ส่งที่ไหนวะ
ไปก่อนนะงั้นนะ
อ๋อส่งที่ไอ้ผู้ชายคนนู้น
ถ้าเราฆ่าแกนปิโก้ได้เราจะได้มามาขี่ป่าวะ
โหไม่งไม่มีทางว่ะ
ไหนได้เนี่ย
มัน
เออไปส่งเฟซแล้ว
หรือว่าหรือว่าจะได้วะ เฮียเลือดสองหมื่นไอ้สัตว์มึงคิด damage หน่อยว่ามันจะตีเท่าไหร่
ทีละหนึ่ง
ไม่ใช่ดิ
เลือดสองพันตีแล้วเท่าไหร่ล่ะมึงก็มึงตีดิ
อืมยี่สิบห้า
damage เท่าไหร่
เฮ้ยไม่แน่เราอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่ามันตีแรงอะไรอย่างนี้อาจจะใหญ่แต่ตัว
เออใช่อาจจะคิดไปเองได้ไหน
เออ
ลองเปิด เปิดเลยมึงลอง
ไปแล้วกูวิ่งแล้ว
ลองเลย ลองตีลองโดนมันตีดิโอ้ยมันวิ่งช้าเหรอวะ
ปล่อยด้วยตีไม่เข้า
โอ้ยมันตีใครอะเมื่อกี้
มันตีกูมันตีกูหนึ่งเก้าสิบสี่
โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไปแล้วกูวิ่งละ
เก้าเก้าสิบกว่า
เก้าสิบสี่
เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเก้าสิบกว่าโอ้โหบอกแล้วมันอาจจะไม่ตีแรงกว่าที่
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
คิด มันตีแรงน้อยกว่าที่คิด
แม่งตี
วิ่งละ
นิดนึง
หนึ่งคิดคิดไว้สองร้อยตีเก้า ก็ครึ่งนึงนะ
<laughs>